สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของนิ้งอีกเช่นเคย วันนี้นะคะเราจะมาในโหมดของ basic เหมือนเดิมนั่นเองนะคะทุกคนกับเรื่องที่ว่าติดเทปตาอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราติดเทปตาสองชั้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่ซื้อมาแล้วหรือว่าใครที่ยังลังเลว่าจะใช้ยี่ห้อไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาเมาท์มอยกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยเป็นตัวที่นิ้งใช้มานานมากๆแล้วกับตัว Girly Eye นะคะ ข้อดีคือเราสามารถแบบว่าติดได้เรื่อยๆ แล้วก็ดึงออกมาเนี่ยได้เรื่อยๆในช่วงของตอนที่แบบกาวเขายังไม่แห้งอะเราก็สามารถดึงแก้ได้นะคะ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันคือด้วยความที่เราแก้ได้อะแล้วเวลาเราลงใหม่อะกาวเขาจะเริ่มหนึบก็ถ้าเกิดลงอย่างเช่นเราติดไปแล้วอันนี้ก็แนะนำให้ลงอายแชโดว์ทับนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาเราลอกออกนะคะ ก็ยังคงมีคราบกาวที่ติดอยู่บริเวณเปลือกตาเราก็ค่อยๆเช็ดออกนะคะ เขาก็จะค่อยๆหลุดออกมานั่นเองนะ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ของบอกต่อตอนนั้นเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่บิวเทรียมนะคะ ในยุคที่แบบเรายังไปห้างได้อะไรประมาณนี้นิ้งก็ได้ทำการซื้อมานะคะ ทุกคนกาวเขาจะเป็นจิ๋วๆแบบนี้นะคะ กาวตัวนี้ค่อนข้างที่จะแห้งเร็วนะคะ ต้องเล็งให้ดีแต่ถามว่ามีเวลาแก้ไขไหมมีนะคะ พอเวลาเขาแห้งไปแล้วเขาจะเนียนไปกับผิวตาและไม่ทิ้งความหนึบไว้เลยนะคะ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันคือ ถ้าเขาแห้งไปแล้วแล้วลอกเนี่ย ตัวอายแชโดว์อาจจะมีหลุดออกมาด้วยเพราะว่า feel เหมือนแบบกาวมันแห้งแล้วดึงออกมาแล้วเนื้ออายแชโดว์ก็จะติดกาวมาด้วยอะไรอย่างนี้นะ เนื้อกาวที่ดึงอายแชโดว์ไปนะคะ เขาจะไม่ทิ้งความหนึบไว้นะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่ว่ายุคนี้สะดวกสบายจริงๆกับที่เป็นตาข่ายติดเทปตาสองชั้นที่เป็นแบบฉีดน้ำนะคะ ทุกคนก็จะเป็นกาวในตัวเราก็แค่มาสเปรย์น้ำนะคะ ข้อดีคือแค่มีน้ำเราอะสเปรย์น้ำให้ทั่วทั้งแผ่นนะคะ แล้วเราก็ลาก น้ำส่วนเกินออกแล้วก็แปะข้อดีคือติดง่ายแล้วเรามีเวลาจัดแจงกับเขา พอสมควรเลย เพราะว่ากว่าน้ำจะระเหยแล้วกาวก็จะเซ็ตนะคะ ส่วนข้อเสียมีตรงที่ว่า ถ้าเกิดไม่เอาน้ำส่วนเกินออกเนี่ยตัวอายแชโดว์ของเราเนี่ยมีเคลื่อนบ้างนะคะ แต่ว่าเวลาเราดึงออกเนี่ย ตัวอายแชโดว์เขาก็จะหลุดออกมานะคะ feel เหมือนของบอกต่ออารมณ์นั้นๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบนะ แล้วเรื่องขนาดของตะข่ายนะคะ อันดับแรกคือเราต้องดูรูปตาเราก่อนนะคะว่าเป็นคนชั้นตาหนาหรือเปล่า อย่างเพื่อนนิ้งคนนึงเป็นคนที่ชั้นตาค่อนข้างหนาเลยนะ เพื่อนนิ้งจะติดไซส์ L เป็น everyday อันนี้คือรูปตาเพื่อนนิ้งค่อนข้างกลมโตแล้วก็ชั้นตาหนาอยู่แล้วนะคะ อย่างนิ้งเนี่ยตาของนิ้งไม่ได้หนามากนะคะ พื้นฐานเนี่ยนิ้งก็เลยจะใช้เป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราซื้อนะคะเทปตาสองชั้นเนี่ยข้อแรกที่นิ้งเลือกนะคะ คือจะเลือกที่เป็นตะข่ายเท่านั้นนะคะทำไมถึงเลือกแบบตะข่าย เพราะว่าตัวตะข่ายเองอ่ะเขาจะมีช่องว่างเพื่อให้เห็นอายแชโดว์ของเรานั่นเองนะ ถ้าเกิดเราใช้สติกเกอร์ การที่อายแชโดว์ของเราเนี่ยจะติดบนสติกเกอร์เนี่ยเป็นไปได้น้อยมากๆที่ว่า พื้นผิวมันจะเสมอกัน แล้วเวลาเราซื้อนิ้งแนะนำให้ซื้อเป็นแบบกล่อง เราซื้อเป็นกล่องแบบนี้นะคะ เขาจะมีกาว มีไม้คีบ แล้วก็มีไม้ค้ำมาให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนพื้นฐานเลย พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เริ่มแรกนะคะ ทุกคน ทุกคนจะเห็นนะคะว่าตาฝั่งเนี้ยเป็นสองชั้นที่ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะคะ ส่วนน้องคนเนี้ยชั้นพับตาข้างเนี้ยจะเล็กกว่าฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดฝั่งนี้ให้เท่ากันกับฝั่งนี้นะคะ ทุกคน เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มดูแล้วว่าเอ้ยชั้นพับตาเราห่างเยอะไหมนะคะ เราก็จะใช้ไม้ค้ำเนี่ยจิ้มไปก่อนจิ้ม เหนือชั้นพับตาของเรานะคะ ทุกคน แล้วก็ค่อยๆค้ำดูว่าถ้าเราลืมตามาเนี่ยมันจะประมาณไหน อ่ะอันนี้ก็คือชั้นพับตาเราก็จะหนากว่านะคะ หรือไม่เราก็จะใช้ข้างล่างเนี่ยค่อยๆกรีดดูนะ ค่อยๆนะทุกคนเบาๆอย่าไปแรงมากเพื่อเป็นแบบไกด์ไลน์ว่า โอเค ฉันจะติดตะข่ายตรงบริเวณนี้ แล้วเราก็ลองเทียบดูกับชั้นพับตาของเราจริงๆนะคะ ว่าประมาณไหนของนิ้งเนี่ยนิ้งคิดว่าตะข่ายที่นิ้งติดจะต้องติดเหนือชั้นพับตานิดเดียวนะคะ เพื่อที่จะให้เท่ากับน้องฝั่งนี้นะคะ เรา mark จุดไว้แล้วนะคะ เป็นอันรู้กันแล้วนะ ต่อไปนะคะนิ้งก็จะทำการคีบตัวตะข่ายสองชั้นออกมา นิ้งจะวางช่วงบริเวณนี้ของฝ่ามือของเรา เพราะว่าถ้าวางหลังมืออะ คราบกาวก็จะติด แล้วเวลาเราเช็ดทำความสะอาดมันจะยาก อย่างเงี้ยทำให้เราวางตรงนี้แหละ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปิดกระปุกกาวมา อันนี้คือตอนที่เราเปิดมาเราจะใช้กาวในปริมาณไหนนะคะ ทุกคนปาดออกหนึ่งครั้งนะคะ เราก็ค่อยๆเอากาวเนี่ยทาไปให้ติดกับตัวตาข่ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ที่คีบนะคะ แล้วคีบฝั่งไหน ถ้าเราติดตาฝั่งขวามือนะคะนิ้งจะคีบขวามือเช่นกัน เพราะว่าเราจะเอาฝั่งที่เป็นกาวเนี่ยแปะให้ตรงกับชั้นพับตาของเรานะคะ แล้วเราก็มองกระจกนะคะ แล้วเราเล็งนะทุกคน
นิ้งก็แนะนำนะคะให้ทุกคนเงยหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ช้อนตาลงมองกระจกนะคะ จะช่วยให้ติดได้ง่ายขึ้นค่ะ พอเราติดแล้วนะคะ เราก็ลองส่องกระจกเช็คความเรียบร้อยในวิดีโอนะคะ นิ้งติดเหนือชั้นพับตาจริงๆของนิ้งนะคะ ทำให้เกิดการปลิ้นนั่นเองนะ คือไม่เกิดชั้นตาใหม่ของเรา และในช่วงนี้นะคะ กาวเขายังไม่เซ็ตตัว เราก็ดึงออกมาแล้วเราก็ค่อยติดทับชั้นพับตาของเราใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นชั้นพับตาแบบนี้เลยนะคะ
ทุกคนจะเห็นจุดบกพร่อง ก็คือตรงช่วงหัวตาที่เขากระเดิด ถามว่านิ้งทำยังไง เราเนี่ยจะใช้ไม้ตัวเนี้ยแตะไปที่กาวนะคะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละ ใช้ไม้เนี่ย จิ้มเบาๆนะคะ เพื่อให้กาวเนี่ย ไปติดกับตะข่าย ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ติดตาข่ายตาสองชั้นนะคะ แล้วรู้สึกว่าสีอายแชโดว์ของเราเนี่ยเขา drop ๆลงนะคะ นิ้งก็แนะนำให้เราลงเพิ่มเล็กน้อยนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
เวลาเราอยู่หน้ากระจกเราอาจจะเห็นรอยแบบชั้นพับตารอยตะข่ายอะไรบ้างแต่ในระยะที่แบบคนมองเราเนี่ยคงไม่ใกล้ขนาดนั้นนะทุกคนเราคงไม่มาแบบ <laughs> นึกออกใช่ไหม เราก็จะอยู่ห่างกันประมาณหนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะนิ้งมาสอนติดตาข่ายตาสองชั้นนะคะ แบบ basic basic ก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าสายไหนอ่ะคุณติดไซส์เล็กก่อนเนี่ยนิ้งรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปติดไซส์ที่ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะนิ้งก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นิ้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้นิ้งขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ